สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความรู้นอกห้องเรียนนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชาวีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่ออารยาค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของสถานที่ที่น่าทึ่งมากๆนะครับ ซ่อนตัวอยู่กลางทะเลทรายอียิปต์เลย แต่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมหาสมุทรมาก่อน
และปัจจุบันก็กลายเป็นสุสานของวาฬดึกดำบรรพ์ค่ะ สถานที่แห่งนั้นก็คือ Wadi Al-Hitan หรือหุบเขาวาฬ
เราจะย้อนเวลากลับไปสัก 40 ล้านปี เพื่อไปดูหลักฐานสำคัญที่ไขปริศนาวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตในทะเลกันครับ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ลองนึกภาพตามผมนะครับ ทะเลทรายกว้างๆเลย ทางตะวันตกของอียิปต์
ค่ะ
ห่างจากไคโรไปก็ประมาณ 150 กิโลเมตร
อือหือ
มีแต่ทรายกับหินรูปร่างแปลกๆ ที่นี่แหละครับ ที่เรียกว่า Wadi Al-Hitan
ซึ่งแปลตรงตัวเลยก็คือหุบเขาวาฬ
ใช่ครับ บรรยากาศมันจะเงียบๆวังเวงหน่อย แต่ใครจะคิดล่ะครับว่าใต้ความแห้งแล้งนี่มันซ่อนโลกอีกใบไว้
ใช่ค่ะ โลกอีกใบจริงๆ เพราะภาพที่เราเห็นทุกวันนี้เนี่ยมันตรงข้ามกับอดีตแบบสิ้นเชิงเลย
ครับ
คือถ้าย้อนกลับไปในยุคอีโอซีน ประมาณ 40-50 ล้านปีก่อน ตรงนี้ไม่ใช่ทะเลทรายนะคะ
อ้าว แล้วมันเป็นอะไรล่ะครับ
มันเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรโบราณค่ะ ชื่อว่าทะเลเททิส
ทะเลเททิส ชื่อเหมือนในตำนานเลยนะครับ เป็นทะเลแบบไหนล่ะครับ เหมือนทะเลทุกวันนี้ไหม
ให้นึกภาพทะเลน้ำอุ่นตื้นๆ คล้ายๆ แถบทะเลแคริบเบียนเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นทะเลที่อุดมสมบูรณ์มาก มีป่าชายเลน มีสัตว์หลากหลายชนิดเลย ไม่ได้มีแค่วาฬนะคะ
มีอะไรอีกบ้างครับ
เราเจอพวกฟอสซิลจระเข้ งูทะเล ฉลาม หรือแม้แต่พยูนโบราณก็มีค่ะ คือมันเป็นระบบนิเวศชายฝั่งที่คึกคักมาก
จากทะเลที่คึกคัก กลายมาเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งที่สุดแห่งหนึ่งของโลก มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
ๆ มันการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่ใช้เวลานานมากค่ะ
ครับ
คือการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกเนี่ยมันค่อยๆ ดันพื้นทวีปแอฟริกาให้สูงขึ้นช้า
อ๋อ ค่อยๆ สูงขึ้น
ๆ ใช่ค่ะ พอมันสูงขึ้นระดับน้ำในทะเลเททิสก็ค่อยๆ ลดลง จนสุดท้ายก็เหือดแห้งไปหมดเลย
เหลือไว้แต่พื้นมหาสมุทรเดิมที่กลายเป็นแผ่นดิน
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญคือมันได้เก็บรักษาสมบัติล้ำค่าเอาไว้ใต้ผืนทราย นั่นก็คือพวกซากฟอสซิลนี่แหละค่ะ
และสมบัติที่ว่านี่ก็คือฟอสซิลวาฬจำนวนมหาศาลเลยใช่ไหมครับ ผมเห็นในรูปแล้วตกใจเลย เหมือนมีคนเอาโครงกระดูกยักษ์ไปวางเรียงกันไว้
สมบูรณ์อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ นี่คือจุดที่ทำให้ Wadi Al-Hitan พิเศษกว่าที่อื่นเลยนะคะ
ครับ
คือความหนาแน่นของฟอสซิลมันสูงมาก แล้วหลายโครงก็ยังอยู่ในสภาพเกือบจะ 100%กระดูกสันหลังยังเรียงกันเป็นแนวยาวเลยค่ะ
โอ้โห
จนยูเนสโกต้องขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งแรกของอียิปต์เลยในปี 5
แล้ววาฬที่เจอนี่คือเป็นวาฬแบบเดียวกับที่เราเห็นทุกวันนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ค่ะ พวกมันคือวาฬกลุ่มที่สูญพันธุ์ไปแล้ว เขาเรียกว่า Archaeoceti
Archaeoceti
ใช่ค่ะ หรือแปลง่ายๆก็คือวาฬโบราณ พวกมันเป็นเหมือนวาฬในยุคเปลี่ยนผ่านก่อนที่จะปรับตัวลงไปอยู่ในน้ำแบบเต็มตัว
ในบรรดาวาฬโบราณพวกนี้มีตัวไหนที่แบบเป็นซูเปอร์สตาร์ของที่นั่นเลยไหมครับ
มีแน่นอนค่ะซูเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งเลยก็คือ Basilosaurus
Basilosaurus
มันคือนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารในทะเลเททิสเลยค่ะ
ตัวมันใหญ่ขนาดไหนครับ
ยาวได้ถึง 21 เมตรค่ะ
โห 21 เมตรนั่นมันยาวกว่ารถเมล์อีกนะครับ แล้วหน้าตามันเหมือนวาฬสีน้ำเงินที่เราคุ้นๆกันไหม
ไม่เหมือนเลยค่ะ นี่คือจุดที่น่าสนใจ คือแทนที่จะตัวอ้วนๆ ป้อมๆ นะคะ Basilosaurus เนี่ยลำตัวจะเพรียวยาวมาก
ยาวๆเหรอครับ
ใช่ค่ะ เหมือนงูทะเลยักษ์มากกว่า วิธีว่ายน้ำของมันก็คือขยับตัวเป็นคลื่นไปด้านข้าง ไม่ได้สะบัดหางขึ้นลงเหมือนวาฬยุคใหม่
ฟังดูเหมือนสัตว์ประหลาดในหนังเลยนะครับ แล้วนอกจาก Basilosaurus ล่ะครับ มีตัวอื่นอีกไหม
มีอีกสายพันธุ์ที่เจอเยอะเหมือนกันค่ะ ชื่อว่า Dorudon
Dorudon
ตัวนี้จะเล็กกว่ามาก ประมาณ 5 เมตร รูปร่างก็จะคล้ายๆโลมามากกว่า
อ๋อ ครับ
นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าพวกมันอาจจะตกเป็นเหยื่อของ Basilosaurus ด้วยซ้ำ เพราะเราเจอฟอสซิลลูก Dorudon ที่มีรอยกัดบนกะโหลก
โหดร้ายเหมือนกันนะครับ
และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ เราไม่ได้เจอแค่โครงกระดูกนะคะ
อ้าว มีอะไรมากกว่ากระดูกอีกเหรอครับ
ค่ะ ในฟอสซิล Basilosaurus บางตัวเนี่ย นักวิทยาศาสตร์เจอซากอาหารมื้อสุดท้ายในกระเพาะของมันด้วย
จริงเหรอครับ
จริงค่ะ เป็นพวกเศษปลา ฉลามเล็กๆ ที่มันกินเข้าไป การค้นพบแบบนี้มันสุดยอดมากนะคะ เพราะมันบอกเราได้เลยว่ามันใช้ชีวิตยังไง กินอะไร
เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปดูเลย
ใช่เลยค่ะ เหมือนได้ดูระบบนิเวศเมื่อ 40 ล้านปีก่อนจริง ๆ
เอาละครับ ทั้งขนาดความสมบูรณ์ หรืออาหารมื้อสุดท้าย ทั้งหมดนี้น่าทึ่งมากแล้ว แต่ผมได้ยินมาว่ามันมีรายละเอียดเล็ก ๆ อย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่
อือฮึ
ซึ่งรายละเอียดเล็ก ๆ นี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่เปลี่ยนความเข้าใจของวงการวิทยาศาสตร์ไปเลย มันคืออะไรล่ะครับ
ใช่แล้วค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญที่สุดของการค้นพบที่นี่เลย สิ่งที่ทำให้นักบรรพชีววิทยาทั่วโลกตื่นเต้นไม่ใช่ขนาดหรือจำนวน แต่เป็นรายละเอียดเล็กๆ ที่ว่านั่นก็คือ
คืออะไรครับ
พวกมันมีขาหลังค่ะขาหลังที่เจอนี่มันเล็กมากนะคะ เมื่อเทียบกับลำตัวที่ยาวกว่า 20 เมตรของมัน
ครับ
และที่สำคัญคือมันไม่ได้เชื่อมกับกระดูกสันหลังโดยตรงด้วย ซึ่งแปลว่ามันใช้รับน้ำหนักเพื่อเดินบนบกได้แน่นอน
อ๋อ
แต่ในโครงสร้างของขานะคะ ยังมีกระดูกครบเลย ทั้งกระดูกต้นขาหน้าแข้ง ข้อเท้า หรือแม้แต่นิ้วเท้าเล็ก
แปลว่ามันมีขาแต่ใช้เดินไม่ได้ ฟังดูแปลกมากเลยครับ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น
ๆ เพราะมันคือหลักฐานที่จับต้องได้และชัดเจนที่สุดที่มายืนยันสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เคยตั้งเป็นทฤษฎีมานานแล้วว่า
ว่า
บรรพบุรุษของวาฬเคยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสี่ขาที่อาศัยอยู่บนบกมาก่อนค่ะ
โอ้โห
ขาหลังที่ไร้ประโยชน์นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่หลงเหลือมาจากอดีต หรือที่เรียกว่าโครงสร้างที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว มันคือร่องรอยทางวิวัฒนาการที่บอกเราว่าวาฬไม่ได้เริ่มชีวิตในทะเล
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันคือ missing link หรือข้อต่อที่หายไปที่ทุกคนตามหานั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คงเถียงกันน่าดูเลยใช่ไหมครับว่ามาจากไหน
ใช่ค่ะ มีการถกเถียงกันมานานมาก แต่การค้นพบวาฬที่มีขาหลังที่วาดี อัล-ฮิตาน มันเหมือนกับการตอกฝาโลงให้กับทุกข้อสงสัยเลย
ครับ
และยิ่งตอกย้ำด้วยการค้นพบต่อๆมาอย่างปี 2021 ก็มีการเจอฟอสซิลวาฬสี่ขาที่เก่าแก่กว่า คือ 43 ล้านปีในอียิปต์เหมือนกัน
วาฬสี่ขาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวนั้นขามันยังแข็งแรงพอจะเดินบนบกได้อยู่ด้วยซ้ำ มันทำให้เราเห็นลำดับขั้นของวิวัฒนาการที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ เลยค่ะ
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ ว่าแต่ถ้าฟอสซิลมันสุดยอดขนาดนี้ ทำไมเราถึงเพิ่งจะมาได้ยินชื่อของ Wadi Al-Hitan กันเยอะ ๆ ในช่วงหลัง ๆ นี้เองเหรอครับ
จริง ๆ แล้วการค้นพบครั้งแรกเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1902 แล้วนะคะ
โอ้โห นานมาแล้วนี่ครับ
ใช่ค่ะ แต่ต้องเข้าใจว่ายุคนั้นการเดินทางเข้าไปในทะเลทรายลึกขนาดนี้มันลำบากมากนะคะ ไม่มีถนน ไม่มีรถยนต์ดีๆ ช่วงทศวรรษ 1980 ค่ะ ตอนนั้นเทคโนโลยียานยนต์พัฒนาไปมากแล้ว โดยเฉพาะรถขับเคลื่อน4ล้อ
ครับ รถ 4 wheel
ใช่ค่ะ ที่ทำให้การเดินทางเข้าไปในทะเลทรายมันง่ายขึ้นมาก นักวิทยาศาสตร์เลยกลับเข้าไปสำรวจได้เต็มที่ และนั่นคือตอนที่โลกได้เห็นความยิ่งใหญ่ของที่นี่อย่างแท้จริง
พอเป็นที่รู้จักมากขึ้น การดูแลรักษาก็น่าจะกลายเป็นความท้าทายใหญ่เลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะในสภาพอากาศที่โหดร้ายแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ สภาพอากาศที่นี่เป็นเหมือนดาบสองคมเลย
ยังไงครับ
คือในด้านหนึ่ง ลมกับพายุทรายที่พัดตลอดเวลาเนี่ย มันช่วยกัดเซาะชั้นหินออกไปเรื่อยๆ
ครับ
ซึ่งมันก็เป็นการเปิดเผยฟอสซิลใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ข้างในออกมาให้เราเห็น เหมือนธรรมชาติช่วยเราขุดค้นไปในตัว
แต่อีกด้านหนึ่ง ลมกับทรายที่ว่าก็คงทำลายฟอสซิลที่โผล่ออกมาแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ฟอสซิลพวกนี้อายุหลายสิบล้านปี มันเปราะบางมากนะคะ พอโผล่พ้นชั้นหินออกมาแล้ว ลมกับเม็ดทรายก็เหมือนกระดาษทรายที่คอยขัดมันอยู่ทุกวัน
อืมหืม
ถ้าจัดการไม่ดี ฟอสซิลที่เพิ่งเจอก็อาจจะถูกทำลายหายไปได้เลย
แล้วเขาจัดการกับปัญหานี้ยังไงครับ
เขาต้องสร้างสมดุลที่ละเอียดอ่อนมากค่ะ ระหว่างการอนุรักษ์ วิจัยแล้วก็ท่องเที่ยว
ครับ
อย่างแรกเลยคือจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวไว้น้อยมาก ประมาณ 1,000 คนต่อปีเท่านั้น
น้อยมากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วทุกคนต้องเดินทางตามเส้นทางที่กำหนดไว้ ห้ามออกนอกเส้นทางเด็ดขาด แล้วก็มีการสร้างพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งขึ้นมา จัดแสดงฟอสซิลบางส่วน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้โดยที่ไม่ต้องไปรบกวนพื้นที่ขุดค้นจริง ๆ ค่ะ
เรื่องราวของ Wadi Al-Hitan เนี่ยมันเป็นบทพิสูจน์ที่ทรงพลังมากเลยนะครับ มันทำให้เราเห็นว่าโลกเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน
ค่ะ
จากมหาสมุทรที่เคยอุดมสมบูรณ์ กลายเป็นทะเลทรายที่แห้งแล้ง และที่สำคัญคือ มันบันทึกการเดินทางของสิ่งมีชีวิต จากสัตว์สี่ขาบนบก กลายมาเป็นเจ้าแห่งมหาสมุทร
ใช่ค่ะ การค้นพบที่นี่ได้เปลี่ยนความเข้าใจของเราไปตลอดกาล มันทำให้เราตระหนักว่าภายใต้ผืนทรายที่ดูเหมือนจะว่างเปล่า อาจจะซ่อนเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ รอวันให้เราไปค้นพบอยู่ก็ได้
เรื่องราวนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าทะเลทรายสามารถเก็บประวัติศาสตร์ของมหาสมุทรเอาไว้ได้ แล้วจะมีเรื่องราวอะไรอีกบ้างที่ยังซ่อนอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรา รอวันที่จะถูกเปิดเผยออกมา
และการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ของวาฬจากสัตว์บกสู่สัตว์ทะเล บอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังของการปรับตัวและวิวัฒนาการบ้างคะ
วันนี้ผมชาวี
และฉันอารยาต้องขอตัวลาไปก่อน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ใช่เนื้อหาที่คุณตามมาหาอยู่หรือเปล่า หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราความรู้นอกห้องเรียนกันด้วยนะครับ วันนี้พวกเราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับการค้นพบครั้งหน้า สวัสดีครับ